บอกผู้ชายคนนี้มันเป็นไผแล้วมึงคุยหยังกันเป็นหยังคือแชทคือโทรหากันสิบยี่สิบกว่านาทีพุ่น
นี่เป็นลูกค้าที่มาสั่งซื้อผักน่ะ
นี่มันเป็นชู้มึงมันบอกว่ามึงนอกใจกูฮะ
แล้วยามใดอ้ายจะไปเลิกกับเมียอ้ายแล้วก็มาเปิดตัวแบรี่จักเทื่อล่ะ เนี่ยแบรี่บ่ได้อยากเป็นรองไผเด้
สำหรับอายแล้วอะ น้องแบรี่อะ บ่เคยเป็นรองไผแน่นอน <laughs> อายก็มักของอายเด้
แม่เห็นเต็มสองตา ว่าบักเวน่ะ มันกอดจูบอยู่กับผู้หญิงคนอื่น และแถมมันยังเว่าให้ลูกแม่เนี่ย เป็นตัวตลกอีกต่างหาก
แม่เศร้าเว้าได้แล้ว เวน่ะทางฮักแล้วก็หวงใบ เวน่ะบ่มีทางเฮ็ดหยังแบบที่แม่เว้าดอก
มันไม่ได้ฮักลูกดอก
แม่ ถ้าแม่ยังเว้าแบบนี้อยู่น่ะ ใบว่าเฮาอย่าเพิ่งคุยกันเลยดีกว่า เวฮักใบ แต่ตอนนี้นะเวแค่หลงอีนั่นซื่อๆมันก็แค่คนต่ำๆแล้วก็ใส่วิธีต่ำๆเขาหาเวซื่อๆ
มึง กูบอกมึงแล้วแม่นบ่ ว่าอย่ามาว่าคนกูหาของกูแบบนี้